มาที่เรื่องปากท้องใกล้ตัวค่ะ เมื่อไม่นานมานี้ไข่ไก่เพิ่งจะปรับราคาขึ้นไปแผงละ หก บาทนะคะ ปรากฏว่าวันนี้ราคาเนื้อหมูปรับตัวสูงขึ้นอีก คนขายหมูหน้าเขียงเขาบอกว่าจริงๆ ราคาเนื้อหมูปรับราคาขึ้นมาตั้งแต่เดือนมกราคม ตั้งแต่ต้นปี หลังจากนั้นก็มีตรุษจีน มีเชงเม้ง พูดง่ายๆก็คือลูกหมูโตไม่ทันประกอบประกอบกับอากาศร้อนด้วย ทั้งหมูทั้งไข่ก็ขยับราคาแพงขึ้นนะคะ ไปถามคนที่ทำอาหารตามสั่ง ร้านอาหารตามสั่งเหมือนโดนสองเด้ง หมูก็แพง ไข่ก็แพง แต่ผู้ค้าเขาบอกยังไม่กล้าขึ้นราคา เพราะว่ากลัวลูกค้าไม่ซื้อค่ะ เนื้อหมูในตลาดสดปรับราคาขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยเฉพาะ สาม ชั้น จากราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ปัจจุบันขยับขึ้นมาอยู่ที่ราคา สองร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เนื้อสะโพกเดิมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ปรับมาเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม สันคอค่ะ เดิม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ตอนนี้เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะ ถือว่าเป็นราคาที่ปรับตัวสูงขึ้นที่สุดในรอบ สอง ปี แม่ค้าเขียงหมูในตลาดสดห้วยขวางบอกว่าราคาเนื้อหมูที่ปรับขึ้นทำให้กำลังซื้อของผู้บริโภคลดลง มีการปรับลดปริมาณการซื้อลงบ้าง ส่งผลให้การขายเนื้อในแต่ละกิโลกรัมได้กำไรน้อยลงค่ะ
สมมติว่าซื้อโลนึงก็เหลือครึ่ง ครึ่งโลใช่ แล้วก็ลูกค้าที่เป็นประจำเรา จากสั่งเหมือนเดิม ห้าห้าหกพันก็เป็นเจ็ดแปดพันมันก็เพิ่มยอดแต่คือสั่งยอดเหมือนเดิม ใช่ต้นทุนเพิ่ม มันก็กระทบกันเป็นลูกโซ่ลูกโซ่
มีการเปิดเผยออกมาจากนายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาตินะคะถึงสาเหตุที่ราคาเนื้อหมูแพงขึ้นเกิดมาจากหลายปัจจัยโดยเฉพาะมาตรการตัดวงจรลูกหมูเพื่อนำไปทำหมูหันตั้งแต่ช่วงปลายเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ขณะที่ปัจจุบันสภาพอากาศก็ร้อนจัดส่งผลให้ลูกหมูโตช้าประกอบกับเพิ่งผ่านช่วงเทศกาลเชงเม้งและสงกรานต์ทำให้การบริโภคหมูเพิ่มมากขึ้นแต่หลังจากนี้คาดว่าราคาจะทรงตัว
คงไม่นะฮะเขาทรงอยู่ในราคาขนาดนี้แล้ว นะเพราะเราผู้เลี้ยงก็คำนึงถึงผู้บริโภคนะเขาเขาพยายามตรึงราคานี้เอาไว้ผมว่าปลายปลายเดือนนี้ก็จะน่าน่าจะเข้า ปริมาณน่าจะเพิ่มขึ้นแล้วฮะเพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลด้วยไงที่เขาใช้กันเยอะ ทั้งทั้งทั้งสงกรานต์ทั้ง ของของ ของจีนก็มีอะไรเชงเม้งที่เขาต้องไปไหว้บรรพบุรุษเท่านั้นเอง
ผลพวงจากราคาเนื้อหมูที่แพงขึ้นอย่างต่อเนื่องประกอบกับไข่ไก่ก็ปรับราคาขึ้นมาแล้วแผงละ หก บาท ส่งผลกระทบต่อต้นทุนวัตถุดิบในการปรุงอาหารค่ะ โดยเฉพาะร้านอาหารตามสั่งต้องแบกรับต้นทุนค่าวัตถุดิบเพิ่มขึ้นนะคะ แม่ค้าอาหารตามสั่งบอกว่าตอนนี้ขายข้าวผัดกระเพราอยู่ที่ราคา ห้าสิบ บาท บวกไข่ดาวไปอีก สิบ บาท บอกว่าขายราคานี้มานานแล้ว ปัจจุบันหมูไข่ไก่เครื่องปรุงต่างๆก็ปรับราคาเพิ่มสูงขึ้น แต่ว่ายังคงขายข้าวตามสั่งราคาเดิมค่ะ
เราขึ้นไม่ได้ เพราะคน คนกินไม่มีเงินแล้ว เนี่ย ขอข้าวเยอะแล้วเออไม่ต้องซื้อแล้วแถมไปกินให้อิ่มก็แล้วกันห้าสิบบาทไข่ดาวสิบบาท และไข่ลูกหนึ่งเท่าไหร่วันนี้ วันนี้ขึ้นอีกแผงละหกบาท ขึ้นแล้วขึ้นเมื่อวานขึ้นเมื่อวาน เดี๋ยวเราขายแค่สิบบาท ยิ่งส่งไอ้ ส่งแก๊ป ส่งแก๊ป สิบห้าบาทเขาตัดไป ร้อยละสามห้า ขาดทุน ประคองตัวอยู่อย่างนี้
ที่จังหวัดขอนแก่นทีมข่าวสำรวจที่ตลาดบางลำพูเขตเทศบาลนครขอนแก่นนะคะก็พบว่ามีประชาชนที่มาจับจ่ายอาหารสดกันอย่างต่อเนื่องแม้ว่าราคาวัตถุดิบอาหารจะปรับขึ้นอย่างไข่ไก่ปรับขึ้นแผงละหกบาทแต่ก็เป็นอาหารที่ทุกบ้านซื้อไปปรุงก็ยังไม่กระทบกับยอดขายเท่าไหร่ แตกต่างจากร้านขายหมูสดค่ะที่วันนี้การขายเงียบเหงาพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าหลังจากราคาเนื้อหมูและชิ้นส่วนนั้นปรับเพิ่มขึ้นกิโลกรัมละประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทยอดขายลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ส่วนร้านขายอาหารในชุมชนเทศบาลตำบลศิลาจังหวัดขอนแก่นก็บอกว่าตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วร้านอาหารมีต้นทุนเพิ่มขึ้นทั้งน้ำมันพืชเพิ่มขึ้นมาขวดละ สิบ บาทถึง สิบห้า บาทข้าวสารเพิ่มขึ้นมากิโลกรัมละ สองถึงห้า บาทล่าสุดเป็นไข่ไก่และหมูสดนะคะแต่ก็ยังไม่สามารถขึ้นราคาอาหารที่ขายได้เพราะว่ายิ่งจะทำให้ลูกค้าไม่มาซื้อค่ะ
คือตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นราคาค่ะ เพราะว่าเห็นใจลูกค้า เราก็ปรับ ลดปริมาณลงนิดหนึ่ง อ่า จากที่ให้เยอะเราก็ให้น้อยลงนิดหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะอยู่ได้ทั้งแม่ค้าและลูกค้าค่ะ
อืม ตอนนี้อะไรขึ้นมากที่สุดคะราคา
เอ่อ หมูค่ะ
ขึ้นเท่าไรอะคะ
หมูจากเมื่อขึ้น อ่า จาก ร้อยสี่สิบ บาท ตอนนี้เป็น ร้อยหกสิบ บาทแล้วค่ะ
อืม
เราก็ปรับเพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ ทีละนิดละนิดค่ะ
อืม เราใช้ทั้งก๋วยเตี๋ยว ทั้งกะเพรา
อาหารตามสั่ง
อาหารตามสั่ง เป็นเป็นหลักเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อีกเจ้าหนึ่งค่ะขายอาหารตามสั่งเหมือนกันอยู่ในจังหวัดพิษณุโลกเจ้าของร้านบอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลควบคุมราคาหรือหาทางแก้ไขเพราะว่าเนื้อหมูกำลังขาดตลาดตามที่ผู้เลี้ยงหมูในฟาร์มแจ้งมาที่แม่ค้าเขียงหมูบอกว่ารัฐควรหาราคาถูกมาจำหน่ายเพื่อเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ลดความเดือดร้อนให้กับประชาชนค่ะ
ตอนนี้ราคาขึ้นมากเลยครับ
อืม
หมูกรอบตอนนี้สามชั้นนี่ก็โลสองร้อยแล้วฮะ
อ๋อ
หมูชิ้นก็ร้อยหกสิบบาท
อืมจากเดิมเราเคยได้ซื้อเท่าไหร่
ก็ประมาณร้อยหกร้อยเจ็ด ราวๆนี่ฮะร้อยหกร้อยเจ็ดและแปดแล้วแต่ แล้วแต่หน้าเขียงหน้าหน้าฟาร์มจะขึ้นเท่าไหร่ฮะเขาก็จะมาขึ้นเราอีกที
แล้วเรา อืมแล้วเราทำยังไงตอนนี้
ก็ ก็ก็ต้องขายในราคาเดิมฮะ
อืม
เพราะว่าหมูกรอบผมขายห้าสิบบาทอยู่แล้วแต่คุณภาพมันก็ยังเยอะอยู่เพราะจะเราเราจะลดมากไม่ได้แล้วเราจะขึ้นมากก็ไม่ได้เพราะว่า
อืม อืม
ลูกค้าจะน้อยลงนะฮะ
ร้านทำขนมท้องถิ่นในจังหวัดสตูลบอกว่าได้รับผลกระทบจากราคาไข่ไก่ที่ปรับขึ้นแต่ยืนยันยังคงผลิตขนมตามสูตรที่สืบทอดกันมายาวนานส่วนร้านจำหน่ายไข่ไก่จากฟาร์มรายใหญ่ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะทยอยปรับราคาเพราะกังวลว่าลูกค้าจะได้รับผลกระทบโดยไข่ไก่จากร้านนี้ถูกซื้อไปเกือบหมดแล้วตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเพราะว่าไข่จากร้านบอกว่าเป็นไข่ที่ผลิตและขายเองทำให้มีการปรับราคาน้อยกว่าที่อื่นค่ะ